ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับ Stone Age Begins นะครับ ก็ขอโทษที่หายไปนานนะ พอดีติดธุระนะครับ ยุ่งๆ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ เล่นน้อยมากนะช่วงนี้ แต่ก็พยายามเก็บ quest ให้ครบทุกวันอยู่ ก็วันนี้จะมาเห็น พักนี้สำหรับ มือใหม่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ ผมต้องบอกก่อนว่าสำหรับ ID ที่เพิ่งเล่นใหม่ เห็น น้องในกิวบอกว่ามันมีแจกเยอะนะครับ ก็จะมี ของแจกให้เยอะสำหรับผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างจะเยอะทำให้ผู้เล่นใหม่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ก็เลยอยากจะมาสอนเทคนิคหลายๆอย่าง ทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าด้วยนะครับ คือมันเป็นเทคนิคบางอย่างที่เคยบอกไปแล้ว แต่อาจจะไปอยู่ใน stream หรืออยู่ในคลิปที่มันยาว ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ก็ จะมาพูดให้ฟังนะครับ ก็เทคนิค ง่ายๆนะครับ ส่วนมากอย่างแรกคือ เทคนิคแรกก็คือ การใช้พวก ผสมธาตุนะครับนะ คือสมมุตินะครับ เอาเป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ หรือเป็น ใช้ได้กับทุกตัวนะครับ อย่างตัวรับพวกระดับพระเจ้าก็ได้นะครับ คือการที่ ถ้าเราเป็นตัวไฟนะครับ เวลาเราต้องการจะเปิด skill ทีนึงเนี่ยครับ มันก็จะเป็นใช้ธาตุไฟก้อนกลางอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ในกรณีที่เรามีธาตุไฟน้อย และมีธาตุอื่นเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราไม่ได้รีบสร้างตัวตัวนั้นมากเกินไปนะครับ เราก็สามารถเอามันไปผสมก่อนนะครับ เอามันไปสมมุติว่าเราต้องการเนี่ยเราต้องการจะทำตัวนี้เป็นไฟลม นะครับ เรายังไม่ต้องรีบ up skill ครับ เพราะเรามีไฟน้อยพอเรามีไฟน้อยเนี่ยเราก็พยายามผสมให้มัน เราผสมไปที่ต้นปลายทางของเราเราต้องการสมมุติว่าเราต้องการตัวนี้นะ อันนี้ใช้ได้เฉพาะกรณีที่เป็น2ธาตุนะครับ ถ้าเป็นธาตุเดียวก็มันก็กินไฟเหมือนเดิมแหละแต่ถ้าเป็นใช้เป็นไฟลมอย่างเงี้ย สมมุติว่าตัวนี้เราเล็งไว้แล้วเราจะทำตัวนี้ เราก็ทำเป็นไฟลมเราทำเป็นไฟลมเสร็จปั๊บนะครับ ธาตุเวลาที่มันใช้ในการ up skill นะครับ มันก็จะใช้พอดีตัวอย่างไม่มีนะครับขอโทษด้วยพอดีเสกไม่พอ มันก็จะใช้ไฟ1ลม1นะครับ skill สุดท้ายก็จะเป็นไฟใหญ่1ลมใหญ่1อะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้แบ่งเบาการใช้ธาตุไฟเราไปได้พอสมควรนะครับ คือถ้าเราไม่ได้รีบใช้มากอย่าไปเร่งรีบ กับการ up skill นะครับ มันเปลืองนะครับ มันเปลืองมาก ค่อนข้างจะบอกว่าเปลืองมากเลยนะครับ มันก็ใช้ได้สำหรับพวกที่เราจะข้ามธาตุนะครับธาตุเป็นธาตุผสมอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปทางธาตุเดียวคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้การที่ต้องใช้ในการเปลืองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น trick เล็กๆ trick หนึ่งที่อยากให้ จดจำกันไว้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ แล้วมือใหม่แนะนำนะครับสิ่งที่ควรจะมีอย่างน้อยก็คือควรจะมีตัวนี้นะครับ ก่อนนะครับตัวนี้หลังๆไปได้ทุกที่ใช้ได้ทุกที่นะครับ หรือไม่ก็ตัวนี้เลือกระหว่างจะเป็นลมดินหรือจะเป็น น้ำก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับนะใช้งานได้เหมือนกันครับเอามาบวกความเร็วนะครับ อันนี้ ก็จำเป็นเหมือนกันแต่ยังไม่จำเป็นเท่าพวกนี้เท่าไหร่พวกนี้นี่ค่อนข้างจำเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็ แล้วก็ ที่การหาธาตุเพิ่มจริงๆมันก็มีอยู่อีกนะครับ คือแต่มันต้องใช้เพชรค่อนข้างสูงนะครับ สมมุติเช่นเราลงอันนี้วันเราลงได้วันละครั้งวันละ2รอบเราก็สามารถลงได้อีกนะครับแต่ว่าลงได้แค่ครั้งเดียวนะครับจ่าย360ลงได้ครั้งเดียวก็คือเราสามารถหาธาตุเพิ่มได้นะครับ เพราะช่วงนี้การที่มันมีตู้ PFF 300 มานี่คือมันทำให้ธาตุหมดไปเยอะมากนะครับ แล้วธาตุอีกอย่างนึงที่หาได้ก็คือร้านค้าลึกลับก็คือใช้เพชรซื้อหรือไม่ก็ร้านนี้นะครับ
ความรักของลูกค้าทำให้บาร์นี่อยากเต้น
ประมาณนี้ ซึ่งหาธาตุได้ธาตุจากการหาใช้ฟาร์มไดโนเสาร์ตอนส่งสำรวจ ก็ได้แต่มันโอกาสได้น้อยนะครับถ้าได้ก็ได้ก้อนเล็กๆเท่าไหร่ ค่อนข้างก้อนเล็กนะครับ ก็ trick เล็กๆเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับที่ ควรใส่ใจไว้นะครับเพราะว่ามันจะประหยัดธาตุเราไปได้เยอะนะครับเพราะว่าบางทีธาตุเรา
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์
การที่เราจะทำธาตุเดี่ยวส่วนมากคนจะเน้นที่ธาตุเดี่ยว
ไดโนเสาร์น่ะ
มันจะเปลืองมากเลยนะครับเนี่ยนี่ผมก็เริ่มทำหลายอันก็เห็นว่าเริ่มจะหมดก็เหลืออยู่อันเดียวที่ยังเหลือเยอะอยู่อะไรเงี้ย
ลึกลับ
ช่วงนี้ก็จะเริ่มหันมาทำดินแทนอะไรเงี้ยครับ ทำพวกตัวที่ต้องจำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เยอะมากเพราะงั้นเราพยายามดูแล้วจะใช้ผสมข้าม ถ้าตัวที่เราต้องการนะเน้นว่าเราดูเราควรจะเช็ค skill ให้เรียบร้อยก่อนนะครับการจะทำอะไรถ้าเราต้องการตัวไหนธาตุไหนกรุณา ไม่ใช่กรุณา ควรเช็คให้เรียบร้อยว่ามันจะเป็นธาตุไหน สมมุติเช่นผมจะทำบัวขาวน้ำ ผมก็ต้องเช็ค skill ก่อน ว่าดูก่อนว่า skill ตัวไหนมันดีกว่าอย่างบัวขาวตัวเนี้ย skill มันก็จะดีกว่า skill มันก็ถือว่ามันจะดีกว่านะครับ ดีกว่าบัวขาวน้ำธรรมดาน้ำอะไรเงี้ยนะ เนี่ยอัตราการหลบหลีกมันจะมากกว่าเห็นไหมครับก็ส่วนมากตัวนี้ได้รับความนิยมสูงกว่าเพราะว่าจะบวก status เข้าไปด้วยอะไรเงี้ยพอเราเล็งว่ามันเป็นโอเคมันเป็นน้ำไฟนะ เราก็ใช้น้ำกับไฟผสมยังไม่ต้องรีบร้อนไป up skill เต็มตั้งแต่ช่วงนี้ครับ ถ้าเราไม่ได้รีบใช้มันนะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ต้องการรีบใช้จริงๆก็อาจจะ เอาไปเลยก็ได้นะครับแต่มันเปลืองมากนะครับด้วยเพราะมันจะใช้น้ำหลายเม็ดมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำไฟก็จะประหยัดจะไปเปลืองที่ไฟนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้ขอข้ามไปนะครับ แล้วหลักๆก็ อำลาเนี่ยผมไม่ได้อยากให้อำลาเลยยังไม่ต้องไปอำลาขนาดเป็นเรื่องเป็นเศษมันมากนะครับบางทีการเก็บเป็นตัวไว้ก่อนมันก็ดีกว่าเหมือนกันนะครับเพราะการอำลาบางทีมันเป็นแบบเหมือนในกรณีที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วจริงๆหรือเราต้องการจะเสกแบบเร่งด่วนหรืออะไรอย่างนี้มากๆนะถึงจะเป็นอำลาทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแนะนำให้อำลา
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์
เท่าไหร่ ต่อให้ status มันห่วยผมคิดว่าเอาตัวมาซ่อมก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเสียตัวมันไป
ไดโนเสาร์น่ะเป็นห่วงลึกลับ
แล้วเราต้องมานั่งทำใหม่มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับสำหรับ แนวคิดของผมนะ แล้วก็ สำหรับลีกกิจกรรมนะครับ ลีกกิจกรรมตอนนี้ถือว่าเป็นลีกที่ค่อนข้างทำให้ขึ้นง่ายนะครับ ค่อนข้างจะขึ้นง่ายไต่ง่ายพอสมควรนะเพราะว่า ตัวแต่ละตัวเนี่ยส่วนมากจริงๆมันใช้ไม่ต้องตัวเก่งมากก็ได้นะครับลีกกิจกรรม ส่วนมากตัวที่ยอดนิยมก็คือจะเป็นนินจาครับค่อนข้างจะยอดนิยมคือมันจะตรงกันข้ามเพราะว่า เดี๋ยวจะตีให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะก็คือลีกเนี้ยมันทำให้คนที่ปานกลางหรือน้อยอ่ะสามารถสู้กับคนที่อยู่ พวกหัวแถวได้แต่คือบางทีก็อาจจะแพ้เรื่องรูนหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ลีกนี้แจกเพชรค่อนข้างสูงนะครับถ้าขึ้นได้ถึงที่1ก็เพชรรวมๆที่ได้จากกิจกรรมนี้ก็ประมาณ 2,500 เลยนะครับ เนี่ยเพนกวินก็ถือเป็นตัวที่ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งผมเกลียดตัวนี้มากนะ คือมันซวยตรงผมเป็นน้ำถ้ามันเป็นตัวอื่นไม่เท่าไหร่ แต่พอดีเอาน้ำมาเจอกับดินมันก็สู้ลำบากอ่ะแต่นินจามันจะค่อนข้างโกงตรงที่มันจะหายตัวนะครับแต่ปัญหาคือต้องดูโค้ชฝั่งตรงข้ามด้วย อันนี้ก็จะมีปัญหานะที่อย่างที่ถึงเนี่ยทีมผมจะตายเกือบหมดเลย เห็นไหมเพราะว่าทีมผมเป็นไอ้นี่นะ แต่นินจาจะเป็นค่อนข้างเป็นทีเด็ด ของลีกนี้เลยนะครับ จะค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับ โค้ชก็ยังเป็นตัวที่จำเป็นอยู่นะครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่ใช้อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับใช้ตัวพวกนี้ ก็ไปลองดูได้นะครับตัวที่นิยมของลีกนี้ก็จริงๆมันก็เหลือเวลาอีกพอสมควรนะครับแต่คืออยากมาแนะนำให้ทำกันนะครับคือตัวยอดนิยมของลีกพวกนี้ดูง่ายๆเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับนินจาจะมีเยอะมากนะครับ นินจาคนเป็นที่ยอดนิยมใช้มาก ตัวนี้ก็นิยมนะครับผมก็เห็นใช้บ่อยเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมคนก็จะมีเพราะว่าตัวนี้บางทีมันเอาไว้ฆ่านินจาได้เลยนะพอนินจาฆ่าบางตัวเสร็จปุ๊บแล้วก็จะโดนตัวนี้ส่วนเคาน์เตอร์ผมเคยโดนไปทีหนึ่งแล้วก็ตายเลยนะ บางคนก็อาจจะเอาไปใช้เป็นเต่าหรืออะไรเงี้ยครับแต่สังเกตว่าเพนกวินคนก็ยังใช้กันเยอะถามว่าเพนกวินทำไมคนใช้กันเยอะมัน boost damage นะครับแต่สำหรับคนเล่นใหม่ก็คงไม่มีหรอกเนอะ ก็อันนี้เข้าใจนะครับ ส่วนพวกนี้ถ้าสังเกตว่าทำไมเขาถึงใช้ตัวนี้กันที่ผมแนะนำตอนแรกมันเป็นตัว boost damage 39% นะครับ2 turn แล้วตัวนี้ก็มา boost ด้วยอะไรเงี้ยขอเอาคุณป๊อปเป็นตัวอย่างแล้วกันแล้วนี่ก็ boost ไปอีกคือมันเป็น boost full damage มากๆนะครับทีมพวกนี้มันก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะยิ่งถ้า โบวิดเป่าไปทีเดียวก็แทบจะตายทั้งทีมแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ โบวิดน้ำมันมีความสามารถพิเศษคือ มันจะ โจมตีทุกท่า 50% นะครับลด defense หัก defense คิดแค่ 50% เลยค่อนข้างแรงนะครับ ในสังเกตทีมก็จะอยู่เป็นประมาณนี้นะครับพยายามดูไว้เป็นนินจาบางที นินจาตัวเดียวเนี่ยสามารถพลิกเกมได้ทั้งเกมเลยนะครับจริงๆเนี่ยนี่ผมพูดจริงๆมันตอนที่ผมขึ้นที่1ได้มันก็พลิกเกมนะครับคือจากที่ไม่น่าชนะก็ชนะได้ แบบงงๆนะครับ บางคนก็จะเล่นทีมแค่3ตัวอะไรประมาณนี้แบบเล่นกันง่ายๆอะไรเงี้ยนะแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นตำนานนะมันก็ยากไปสำหรับหลายคนนะแล้วมันก็ค่อนข้างเสี่ยงด้วย แต่ว่า เนี่ยส่วนมากที่เราก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ หัวข้างบนก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ส่วนใหญ่ ทีมนี้ส่วนมากนี่ damage ไม่ค่อยเกิด อันนี้เขาเน้นสะท้อน damage เอาว่านะ ทีมก็จะประมาณนี้แล้วแต่คนนะครับ แล้วก็จัดแต่ส่วนมากก็จะมีนินจากับนกเนี่ยฟิตหน่อยตัวนี้ก็ค่อนข้างยอดนิยมในลีกกิจกรรมเหมือนกันนะเพราะว่าพวกตระกูลคิงคองนี่ติดเคาน์เตอร์บ่อยมากนะครับ ตั้งแต่ปรับ patch ตอนนู้นมาก็เคาน์เตอร์บ่อยมากนะครับ เห็นไหมครับแต่ส่วนมากจะเป็นตัวยอดนิยมเพราะว่าใช้แต้มน้อยนะครับในลีกกิจกรรมเป็นตัวแค่2ดาวเองนะครับใช้แต้มน้อยมากของผมใช้เป็นน้ำเพราะว่าเพนกวินผมยังออก turn แรกไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องใช้น้ำมันดึง speed ให้ทีมเฉยๆเพราะว่า ผมยังไม่ได้ทำ rune อย่างนิสัยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ลีกนี้ก็ถ้าไต่ขึ้นไปดีๆก็ ถือว่าคุ้มค่านะครับอย่างถ้าอยู่อันดับบนๆเนี่ย ก็จะได้เศษเต่าสุ่ม4แบบ สุ่มนะก็เลือกว่าจะได้ธาตุไหนก็สุ่มๆแต่ว่าวันละ10ชิ้นนะครับก็ถือว่าโอเค เป็นที่ที่สำหรับมือใหม่ น่าเล่น นะครับ ลีกปกติก็น่าสนใจนะครับของรางวัลก็เยอะพยายามเกาะให้ติดอันดับสูงๆเท่าที่ทำได้ไว้นะครับ นะ ขอเปิดก่อนนะครับพอดี เพิ่งว่างเข้ามาขอโทษด้วย
ผู้ช่วยของศาสตราจารย์เลอซีน เอเลียค่ะ
ช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าไม่ว่างอย่างแรกอย่างที่สองคือ ยังไม่รู้จะทำอะไรเพิ่มนะครับเพราะมันไม่มีอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่เสือผมก็ยังไม่มีวี่แววจะทำทันทำเสร็จนะ ก็ไม่ได้อยากจะทำด้วยมันเป็นลมด้วยนะครับก็เลยไม่รีบร้อนอะไรมากนะ ก็ ก็จะ ขายของเขาหน่อยแล้วกัน ก็ช่วงนี้ก็ผมก็ออกมาทำคิวนะครับก็อยู่กับเพื่อนๆหน้าเก่าๆกันหลายคนนะครับแต่ว่าบางทีผมก็อาจจะไม่ค่อยออนหรอกเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่าง นะครับ ก็ ถ้าใครสนใจจะเข้ากิวก็ลองติดต่อ ผมก็ได้แต่ผมอาจจะตอบช้าหน่อยถ้าผมไม่เพราะว่าผมไม่แน่ใจผมจะดูจดหมายไหม เพราะถ้าผมไม่อยู่ผมไม่ค่อยได้เล่นนอกบ้านนะครับเพราะว่าบางทีต้องถนอมแบตไว้เผื่อคุยธุระอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ค่อยได้เข้าเกม ตอนอยู่นอกบ้านนะครับ ลองติดต่อโค้กก็ได้ครับดูว่าออนไม่ออนอย่างเงี้ยแล้วก็หรือไม่ก็ ติดต่อคุณเบียร์ก็ได้นะครับนี่นะครับ อสโซลพิสนะครับก็เนี่ย เพราะคุณเบียร์ก็ออนบ่อยอยู่นะครับ แล้วก็หรือใครก็ได้ครับที่เป็นรองแต่ว่า เพนซี่นี่ตัดทิ้งไปเลยครับไม่ต้องไปทิปหามันครับวันนี้มันออนแค่ที่เดียว ส่วนพี่ไข่นี่ก็เขา อาจจะไม่ค่อยว่างตอบเขาทำงานเหมือนกันถ้าอาจารย์ เน้นก็อาจจะมีผมมีโค้ก แล้วก็ คุณป๊อปด้วยก็ได้นะครับแล้วก็คุณเบียร์นะครับประมาณนี้ถ้าจะสิบจดหมายมาบอกก็ประมาณนี้คุณโตช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ก็ ขอแค่คุยรู้เรื่องนะครับ เข้าใจแบบฟังกฎหน่อยก็ดีอ่านแชทบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเข้ากลุ่มไลน์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า เราต้อง เรื่องตีบอสนะครับค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับตอนนี้ ก็ เพิ่งทำกิวนะครับก็บอสยังไม่ครบ ยังดอยๆอยู่เลยนะครับ เพิ่งสร้างมาเมื่อวันจันทร์นะ เช็คอินเดือนอาทิตย์นี้ก็คงคือถ้าใครอยากจะลำบากมาก็ไม่ว่าอะไรนะครับก็ไต่มาจาก ที่ 1,900 นะ ขึ้นมาเรื่อยๆก็อาทิตย์หน้าก็คงดีขึ้นนะครับเพราะคนเลยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็มาลองดูเผื่อใครอยากจะอยู่มาอยู่ก็จดหมายมาก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวดูที่ไว้ให้ นะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมใช่ไหม ที่เติมเงินมาได้ไอ้อันนั้นผมก็ยังไม่รู้นะผมก็ไม่ได้เติม ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เติมนะครับ เดือนนี้นี่เดือนแห่งซับจางนะครับจนในต้นเดือน ก็เลยไม่ได้เติม อีกอย่างหนึ่งนะครับช่วงนี้ สำหรับตู้
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์
PFM เนี่ยนะครับอยู่อีกแค่3 วันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น
ไดโนเสาร์น่ะเป็นสิ่งลึกลับ
รวบรวมเศษให้เยอะๆนะครับแล้วก็มาแลกดูแต่ว่าปัญหาส่วนมากที่เจอกันตอนนี้ก็คือ มันซ้ำนะครับนะส่วนมากมันจะเป็น ไดโนเสาร์มันจะซ้ำอ่ะนะครับคือมัน78กันเกือบหมดแล้วไงตัวหลักๆเลยอย่างเงี้ยนะครับนี่ผมก็รอเก็บตัวนี้ไว้ทำ78นะครับ ใช่ป่าวะ มัน69อยู่ป่ะ ตอนแรกเต่ามันอยู่เยอะนะแต่ผมรู้สึกว่ามีวันนึงผมหัวร้อนอะไปรวมมันมั้ง มันก็เลยแบบ ดูว่า เต่าอยู่ไหน อ๋อใช่ใช่แต่ก่อนมี3ตัวเนี่ยแหละ คือแต่ก่อนมี3ตัวแต่ว่าตัวหนึ่งผมทำ6ดาวแล้ว status มันน้อยมันกินไปแล้วมันไม่เพิ่ม status เลยนะครับผมก็เลย โมโหมันไปรวมอีกรอบนึงอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จริงๆก็น้อยนะครับแต่คือผมอยากจะบอกว่า เอาเป็นตัวกินไปอย่างเงี้ยคือมันได้น้อยมากเลยนะ มันได้น้อยมากกว่ามันจะได้มาอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ย คือผมชอบจริงๆถ้ากินแบบเป็นเศษอ่ะ คือแนะนำไปหาเศษจากพวก เศษตำนานนะ240เศษถ้าจำไม่ผิดไปหาจากพวก ก้างอ่ะใช้ก้างแรกขยันตีมังกรหน่อยมันก็ได้เยอะนะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ ต้องบอกแล้วผม เวลาตีน้อยมากนะครับ เก็บจนจะได้อีกตัวแล้วครับเนี่ย นะ มันใช้ทั้งหมดเนี่ย200กว่าเศษเนี่ยเดี๋ยวมันก็ให้ดูนะครับ สมมุตินะ เห็นปะ ร้อยเนี่ยรวมกันที่240ต้องเลย240 220ว่ะ240แหละถูกแล้ว นะครับ ก็รวมกันก็จะได้ถามว่าทำไมเวลารวมต้องหมายว่าทำไมเวลารวมเป็น 100% ที่ผมทำเป็น 100% เพราะว่า เนื่องจากผมมีตำนานแล้วระดับหนึ่งผมไม่ต้องการให้มันสุ่มมาตำนานตัวหนึ่งแล้วก็เป็น ไม่อยากให้สุ่มตัวเป็นตำนานตัวหนึ่งแล้วก็เป็นไอ เรื่องลือตัวหนึ่งนะครับเพราะผมต้องการให้มันเป็นตำนาน2ตัวแล้วผมต้องการเลือกว่าผมจะตัวไหนไง ผมก็เลยทำเป็น 100% นะส่วนใหญ่นะครับหลังๆจะไม่ค่อยได้ทำแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนที่คนอื่นเขาทำนะ ผมไม่ทำเป็นขึ้นเป็น 100% เลยเพราะว่าต้องการที่จะเลือกนะครับหลักๆคือต้องการที่จะเลือกตำนานนะครับ พิเศษก็หมดครับบางวันหน้ามืดก็ยัดไปเยอะนะครับ มี2วันก่อนอย่างหน้ามืด เจ๊งเลยนะครับ คดีพลิกเลย เนี่ย ก็เวลาแนะนำก็อยากให้มาหาเศษ เนี่ยเวลามาหาเศษคือพยายามตีบ่อยๆครับแล้วก็หาเศษไว้อะไรเงี้ยแลกเศษไว้แลกเศษไว้แลกเศษไว้แลกเศษตำนานอย่างเดี๋ยวนี้เศษตำนานมันมีเยอะนะครับวันหนึ่งเนี่ยอย่างต่ำๆก็ได้5
เหนื่อยหน่อยนะ
5 10 50 50 20 30 5 40วันหนึ่งก็ได้40เศษละ40เศษ refresh อีกก็ได้วันละ80กว่าเศษแล้วเห็นไหมครับอย่างต่ำได้มา80เศษละอยู่ที่ว่าเราจะหาก้างพอไหมแค่นั้นเองนะครับนะ ลืมต้องเอาอะไร ช่างมันเถอะ นะครับก็หาเศษจากในนี้ได้นะครับวันหนึ่งขยันขยันหน่อยนะเดี๋ยวก็ได้สักตัว2ตัวแล้วนะครับได้สักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็หาจากหาเศษในนี้แหละครับแล้วก็รวมกับที่มันได้จากบอสนะรอบละ6ครั้งแค่นี้เองนะครับเดี๋ยว รวมๆกันไปก็ได้ตัวหนึ่งแล้วหรืออะไรเงี้ยมันก็ ดีกว่าที่มานั่งลุ้นกับอะไรที่มันเครือ กับการมานั่งรอวัน login หรืออะไรเงี้ยกิจกรรมอะไรเงี้ยครับแค่ตู้นี้จริงๆก็ถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนก็ได้มาหลายตัวแล้วนะครับ นะส่วนมากก็จะเป็นปัญหาจะเป็นเรื่องธาตุที่บอกนะครับเรื่องหินธาตุหินปัญญาอะไรเงี้ยครับ ประมาณ แค่นี้แหละนะส่วนมากที่มีปัญหาช่วงนี้ ก็เป็นทริคหลักๆนะครับ ก็ไม่ดูเหมือนมันไม่ได้เป็นสาระผมมันแค่มาพูดให้ฟังเฉยๆนะว่า เป็นทริคเล็กๆกันนะครับ ก็บางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้ก็ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับพอดี อยากจะคุยด้วยนะครับคิดถึงครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรือได้ stream นะก็เลยอยากทำคลิปออกมาบ้างนะครับ นะ ก็ยังอยากจะบอกว่ายังอยู่ดีกินดีนะไม่ได้หายไปไหนนะครับยังอยู่ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับนะ ก็ลืมบอกชื่อเผ่าชิบหาย ก็ตอนนี้ชื่อเผ่าก็ เขาเขียนอะไรกัน Satisfy นะครับ แต่ชื่ออาจจะเขียนยากหน่อยนะครับ ก็ ตัวเล็กตัวใหญ่นะ ประมาณนั้นก็ดูแล้วกันนะครับ มันก็รู้สึกมันจะมี รหัสเลขเผ่าอยู่นะนี่ครับ 0 4 0 0 2 3 4 5 3 0 4 ก็กด pause stop ไว้แล้วกันแล้วก็ดูก็ได้นะครับถ้าไม่อยากพิมพ์เองนะ จริงๆ ผมก็เขียนให้มันลำบากเล่นกันแหละ ก็ไม่ถึงก็เป็นกิวของผมคนเดียวหรอกนะแต่คือพอดี ก็มีเพื่อนๆที่ยังเล่นกันอยู่นะครับก็ มาช่วยๆกันทำนะครับ ประมาณนี้นะ ก็กฎก็ไม่ได้มีอะไรมาก กฎก็ แค่ 20,000 แต้มนะครับแล้วก็ออฟไลน์ไม่เกิน30 ชั่วโมงนะครับแค่นี้เองนะครับ กฎจริงๆเลเวลก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะครับคือถ้าคิดว่าทำได้ก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ fix ถึงกับ fix level หรอกแต่ก็ตั้งไว้ประมาณ ตั้งไว้เฉยๆอ่ะ ประมาณนั้น นะครับ โอเค ก็ส่วนเรื่องกฎตีบอสเดี๋ยว ตอนติดต่อเข้ามาเขาจะบอกกฎเองแต่ว่ากฎตอนนี้ก็คือ ด้วยความที่มันเป็นตัวอ่อนๆนะครับนะตัวมันยังอ่อนๆอยู่ มันยัง ได้แค่นี้ประมาณนี้เรียกได้ประมาณนี้นะครับมันยังเรียกได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้น ก็เลยกฎก็คือเหมือนว่าให้เหมือนทำศูนย์ damage เหมือนกิวใหญ่ๆทั่วไปนะครับแต่มันทำศูนย์ damage ไม่ได้หรอกมันก็เอาผู้ฝึกสัตว์ พยายามหาผู้ฝึกสัตว์ตัวกากๆหน่อยครับมา ตัวอ่อนๆนะเปลี่ยนมาแล้วก็เข้าไปตายโดยที่ไม่ใช้ skill เลยนะครับแค่นี้เองนะครับช่วงนี้ก็พยายามส่วนมากเราอยากได้คนที่คุยรู้เรื่องมากกว่านะครับเพราะว่า ตรงนี้มันจะได้ผลประโยชน์ร่วมกันนะครับเพราะว่าก็ได้ไข่มุกด้วยกันอะไรเงี้ย นะ ก็ที่ทำก็เพื่อส่วนรวมอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เพื่อตัวเองนะ ก็ถ้าใครผิดกฎก็ต้องเตะนะครับ ก็ตามกฎเลยนะครับ ก็ กฎง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไร 20,000 ต่ออาทิตย์มัน แค่ล็อกอินอย่างเดียวก็ตีบอสได้นู่นนี่นั่นก็เกินแล้วล่ะครับ นะไอไม่ on 30 ชั่วโมงก็ ถ้าวันไหนใครคิดว่าไม่ on ก็บอกในไลน์ก่อนก็ได้ว่าผมไม่ว่าง2วันอะไรอย่างเงี้ยบอกไว้ก่อน หรืออะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ว่ากันครับ ถ้าไม่ได้นานขนาดนั้นนะ ไม่ได้นานมากมายอะไรเงี้ย นะครับ ไม่ใช่ปัญหาก็คุยกันได้ครับ อยากได้แบบคุยกันง่ายๆเข้าใจกันหน่อยแค่นี้เองนะ เพราะว่าบางทีแบบ มาอยู่กันแต่ไม่เคยคุยกันเลยหรืออะไรเงี้ยมันก็ นะครับ <laughs> ก็ ลำบากนิดนึงนะครับ เวลาประกาศอะไรก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจไหมนะ
ผู้ช่วยของศาสตราจารย์เลอซีน เอเลียค่ะ
รอบนี้ก็เลยทำค่อนข้างชัดเจนหน่อยนะครับ คือคุยให้รู้เรื่องก่อนแล้วค่อยเข้าอะไรเงี้ย เพราะว่าเพื่อผลประโยชน์หลายๆคนด้วยนะ เราไม่อยากให้คน2คน3คนมาแอบตีบอสนู่นนี่นั่น แต่ว่าหลายๆคนมานั่งเสียผลประโยชน์แล้วนั่งหัวร้อนกัน ทะเลาะกันไม่ใช่เรื่องนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบ เสียสละเก็บความรู้สึกตัวเองบ้างนะครับ บางทีแบบอยากจะลาดบอลอยากลาดบอสเอามุก900อะไรอย่างเงี้ยแต่คือ บางทีคุณได้900แต่คือเพื่อนของคุณ ที่เขา ยอม อย่าพูดเลยมันยาว จะดราม่าด้วยนะ <laughs> ก็วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับเรื่องธาตุนะครับ ก็ ธาตุหาจากไหนได้บ้างทำยังไงให้ประหยัดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สงครามกิจกรรมเนี่ยควรจะเอาตัวไหนประมาณไหนนะครับ นั่นก็ใช่ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่พูดไปก็เรื่องของตู้นะครับ พยายามหาเศษหาจากไหนง่ายๆอะไรเงี้ยนะ ส่วนมากล่าไดโนเสาร์นี่ก็ มันเป็นเรื่องของการแอดเพื่อนนะครับ ก็บางทีก็ต้องดูเพื่อนเราว่าเพื่อนเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยเขาเปิดอาทิตย์หนึ่งเขาเปิดกลมมา40กว่าก็ถือว่าโอเคแล้วครับ คนละ40กว่าอะไรเงี้ยดูง่ายๆอะไรเงี้ย อย่างของเนี่ยอย่างเงี้ยกด50กว่าเงี้ยครับ ก็แอดเพื่อนไว้ก็ได้ตีนะครับ ส่วนมากบางทีเขาอาจจะเปิดกว่าตอน hot time หรือกว่าตอนคืนอะไรเงี้ยเราก็มีเวลาได้ตีนี่มันตอนผมอ่านนี่ตี 3แล้วนะครับ มันก็คงไม่มีใครมาเปิดแถวช่วงนี้หรอกน้อยคนนะครับ บอกอาจจะก่อนนอนเนื้อเต็มจัดสักหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนั้น ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องจัดสักหน่อยเหมือนกัน ก่อนนอนนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็พูดเยอะละบางทีก็อาจจะไม่ค่อยเป็นเรื่องอะไรไม่ค่อยมีสาระนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ยังไงก็ ถ้ามีเวลาก็อยากจะ stream คุยกันบ้างนะครับยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็คงพยายามทำเป็นคลิปให้นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ผมถ้าคนในกิลด์เขาจะรู้แล้วผมไม่ค่อยว่างนะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ